น้องกำลังข้ามทางครับพี่น้องน้องเต่าข้ามทางครับ เราไปตรงนั้นจะเจอน้ำที่ไหนครับพี่น้อง ออกมาเลยเนาะ โอ้โห
ตัวใหญ่นะวะ
ใหญ่กันเนี้ย
มันออกมาจากสระแล้วแต่
โอ้หนูจะไปไหนลูก
มันก็บอกปะนั่นเลยเด้
โอ้ตกบักโคเลย แล้วมันไหนมันจะไปเจอน้ำเนี่ย
โอ้คุณแล้วปลาเขียว
เราไปปล่อยทางไหนเนี่ย
มีแล้วเนี่ยปลาผักบุ้งมีผักบุ้งนี่นะ
มันเบียร์นี่แล้วนะ
เพิ่นอยากไปเบี้ยนะหูแล้วเพิ่นขึ้นมาจากน้ำเหมือนกัน
มันขึ้นมาจากน้ำนะ
มันเลยเหี่ยว
โอ้เหี่ยวแท่งเหี่ยวว่าเลย เราไป
เอานี่
ทางนี้จะไปเจอน้ำตรงไหนเนี่ย
โอ้ยไก่ลิบลิ้วพูนล่างพูน
โอ้ ระยะเท่าไหร่ก็เขาแล้วเนี่ย
จะเอาไปปล่อยให้แล้ว
ตรงนี้ก็เบียร์แล้วเพื่อนนะ
ปล่อยไหน บ่อเล็กก็บ่เห็นนะเขาไปปล่อย
สระใหญ่พุ่นก่อสระใหญ่บ่เล็กขั้นก่อนละ สายต้อยนะ หรือบอลกับพุ่น ไอ้ปลาขาย สระปลาขายสระใหญ่อันนั้นนะ
มันบ่มีผักบุ้ง มีแต่ตัวเขียวเต็มเลยนะ
อย่ามาบ่ซอบเลยอย่าไม่
ไม่ง่ายนะเพิ่นเป็นไปเห็นยัง
เป็นยังได้หือ
เลย
<laughs> ดูเลขดู โอ้ยน้องดูเลขดูไข่หันเลย ที่อาจจะมาซื้อโซ่เขา
มันนี่ถูก
วันนี้30แล้ว
อืม
มันถูกกับหวยออกฮะเฮ้ย นี่อย่างนี้นะ <laughs> ดูออเดอร์พี่น้อง เต่าข้ามถนน ตัวใหญ่แค่ยังว่า2 กิโล 3 กิโลคนนั้น เอ๊ะไปปล่อยไหนดีฮะ ตรงนี้เพิ่นก็เบียร์แล้ว
ตัวไหน บ่เล็กเลย
คุณ บอกเล็กก็ได้เนาะ
อืม บ่เล็กกัน มันนี่มีหาดอยู่บ่เล็ก โอ้ปล่อยคนอื่นปะแล้วก็เอ็ด
ไปแกงอีกวะ
มาแล้วนะบ่
เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยพุ่นก็ได้ไอ้ ตาใหญ่ปลาขาย
ก่อนกลับไปตรงนี้
ไปดีกว่านี่ดีกว่าเนาะไปบ่อเล็กก็ได้ บ่อเล็กนี่ดูอย่าบอก
เพราะว่ามันใกล้ป่านัก
บ่ ไปเดี๋ยวพาไปปล่อยบ่อเล็กดีกว่า ไปพี่น้องเราพา น้องไปปล่อยที่ อยู่กับคนเลี้ยงดีกว่าบ่โอเค ตอนนี้ก็ เราได้พาน้องเต่ามานะครับนี่ครับ เต่าเนาะ มา มาหาที่อยู่ใหม่ให้น้องกันครับผมเดินข้ามทางเมื่อกี้เนาะมาห่างจากเมื่อกี้ประมาณสัก เกือบ1 กิโลแล้วครับ เพราะว่าถ้าให้เขาเดินลัดป่าลัดดงมาคงไม่เจอง่ายๆนะครับเนาะนี่ก็พอดีมาเจอ ผมนะครับก็เลย จะเอามาปล่อยนะครับเนาะ มาปล่อยที่อยู่ที่มัน เนี่ยครับพี่น้อง นะครับกล้อง นี่ครับพี่น้อง ที่อยู่ใหม่ นะครับนี่ก็เป็นสระ ใหญ่มากครับนี่ ลองดูพี่น้อง กว้างใหญ่อยู่ เมื่อกี้น้องเขาคงเบื่อเนาะเพราะว่ามันอาจจะแคบไป นี่ก็ ใหญ่อยู่ครับนี่ สระลูกนี้ก็ถือว่าใหญ่มากครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ3 โลครับเนี่ย3 โลขึ้นนะ หนักอยู่นะครับ ปล่อยเพื่อเป็นบุญเพื่อกุศลนะครับวัน5 ธันวานะครับเนาะขอ ปล่อยเต่า เพื่อ ทำความดีก็ ผมมอบให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ นี่ <laughs> โอ้ยใจเย็นไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วโอ้ดีใจไปแล้ว นู่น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 ไปแล้ว บุกอย่างเดียวเลยครับ ไปแล้ว ครับหวังว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ที่แบบ อยู่แบบถาวรได้เลยนะครับเนี่ยน้ำเยอะมากครับเนี่ย น่าจะมีแหล่งทำมาหากินที่ดีกว่าเมื่อกี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะ คับแคบโอ้โหไปดูแล้วเป็นทางไปเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมครับนู่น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 หญ้าไหวไหวไหวไปนู่นนู่น ไปทางนู้นแล้วครับ ไปนู่นละนู่นนู่น นั่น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 นู่น ขอให้โชคดีเด้อโชคดีมีชัยนะครับ ผมก็เคยได้ปล่อยเต่ามาแล้ว 4-5 ตัวแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับก็มาชมกันนะครับผมในการปล่อยเต่าของเรานะครับผม สวัสดีครับ